ใครรักแม่ยกมือขึ้น บาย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  ช่วยแม่อาฮิอาฮิ ไปช่วยแม่ซื้อผัก ไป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 ขิงผักบุ้งละขิงตามดูคะน้าผักบุ้งผักชีขิงขิงตามดูคะน้าขิงขิงละขิงขิงตามดูคะน้าขิงละผักบุ้งผักชีขิงขิงคะน้าตามดูผักบุ้งผักชีละผักชีอาฮิ แม่แม่ผมเก่งไหมครับแม่ อาฮิอาฮิ บาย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 ผักบุ้งละขิงผักชีตามดูผักบุ้งคะน้าขิงผักชี ผมไม่พอไปกันต่อพวกเราไปไปขิงคะน้าผักบุ้งตามดูขิงผักบุ้งผักชีคะน้าตามดูขิงผักบุ้งผักชี ขิงละผักชีผักชีตามดูคะน้าผักบุ้งผักชีขิงคะน้า ขิงผักบุ้งผักชีตามดูตามดูผักบุ้งขิง ขิงคะน้าผักชีตามดูผักชีคะน้าผักบุ้งผักชีคะน้าขิงขิงแม่แม่ผักมาแล้วแม่
จบยังโอเค